ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Exclusive Talk ไปสำรวจความหมายของคำว่าศิลปะในมุมมองของนักเทคโนโลยีแล้วก็ศิลปิน เย้
สวัสดีครับพี่ป่าน
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
ไม่ปากเบี้ยวจังอ่ะ
โอเค
เวลาที่เราไม่รู้ว่ามันมีอะไรที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเหมือนความคิดเรามันไม่เปิดกว้างเหมือนกันเนาะ
การที่เราเห็นความเชื่อมโยงของอะไรต่างๆทำให้ศิลปินเองก็มีเครื่องมือมากขึ้นที่จะสร้างงานที่ไปไกลกว่าที่เคยมีมา ทำให้คนเนี่ยโปรแกรมได้ว่าจะฝันถึงอะไร โดยการใช้เสียงในช่วงสภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่น เป็นสภาวะที่แบบ surreal artist อย่าง Salvador Dali ใช้ในการ brainstorm ถ้าเราสามารถจะ extract ความคิดสร้างสรรค์จากความฝันออกมาได้ เราก็จะปลดปล่อยจินตนาการใหม่ๆ ที่เราไม่กล้าที่จะพูดออกมาหรือว่าคิดออกมาในช่วงตื่นได้ การกอดหรือการสัมผัสเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากแบบเด็กทารกเกิดมาเนี่ยต้องการกอดจากแม่ ซึ่ง tangible media เนี่ยมันหายไปเวลาที่เราพูดถึงโลก metaverse โลกดิจิทัลเนี่ยก็พยายามจะทำยังไงให้ดิจิทัลกับ physical เนี่ยมันโยงเข้าหากัน เห็นตรงนี้ครับมันค่อยๆ เอาเส้นใยของตัวเองเนี่ยมาปั่น แล้วก็ค่อยๆ ขยับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เอาหุ่นยนต์เนี่ยตั้งๆๆแล้วโปรแกรมให้โตไปเป็นเสาโตไปเป็นโดมเหมือนกับเราโปรแกรมต้นไม้ดิจิตอลได้นั่นเอง มันไม่ใช่ตอบโจทย์แค่ functionality อย่างเดียวแต่ว่ามันตอบโจทย์ในเชิงสุนทรียะเนี่ยคือปรัชญาของ Media Lab ที่เราใช้วิทยาศาสตร์ Design Engineering เป็น tool ในการค้นหาพรมแดนใหม่ๆของโลกมนุษย์
ตัวพีพีเองก็คือทำโปรเจกต์อยู่เยอะมาก
งานวิจัยของพีเนี่ยก็โฟกัสไปที่การออกแบบชุดนักบินอวกาศที่ทำให้เราสามารถจะ sense ข้อมูลจากนักบินอวกาศได้แล้วทำให้เราสามารถที่จะตอบสนองโดยการผลิตยาบนร่างกายนักบินอวกาศเอง อันนี้ยังไม่เคยเปิดให้ใครดูเลยเวอร์ชันล่าสุดของ device ที่เราออกแบบเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะไปแสดงที่พิพิธภัณฑ์ 21st Century Museum เทคโนโลยีที่อ่านข้อมูลจากร่างกายแล้วเราตอบสนองเนี่ยเราเรียกว่า closed loop feedback ไอเดียของ closed loop feedback คือ principle ของคำว่า cybernetic วันดีคืนดีพี่พิเชษก็โทรมา เฮ้ย cybernetic กับนาฏศิลป์เนี่ยมันโยงกันยังไงตายละก็เลยเกิดเป็นโปรเจกต์ cybernetic นาฏศิลป์ขึ้น เป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ คุยอยู่กับนักเต้น แล้วคุยกันว่า เฮ้ย เราจะถอดการเต้นออกมาเป็นโจทย์ทางวิศวะเขียนโปรแกรมสร้างท่าเต้นขึ้นมาใหม่ได้ยังไง เป็นภาพที่พี่แบบประทับใจแล้วก็ขนลุกทุกครั้งที่ได้ดู อันนี้ก็เป็นพีในเวอร์ชันต่างๆ โดย AI เนี่ย train จาก personal data ของพีแล้ว predict ตัวตนของพีในอนาคตตัวตนของพีในอดีต แล้วก็ทำให้พี่สามารถจะคุยกับตัวเองได้เกิดมาเป็นเทคโนโลยีด้วยแล้วก็เป็น performance ด้วยว่าแบบเนี้ยเรากำลังพูดถึง self dialogue กับตัวเองพี่เจอนี่ก็คุยกันว่าแบบเฮ้ยจะเป็นยังไงถ้าพี่ได้คุยกับพระอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยคือโจทย์แต่ละคนที่ออกมาให้พี่นี่สนุกมากพระอาทิตย์นี่ก็ในโลกจริงอาจจะพูดไม่ได้ แต่ว่าเราใช้ AI เนี่ยมาสร้างบทสนทนาที่มันเป็นไปไม่ได้ในโลกจริงให้เกิดขึ้น
เคยได้ยินว่า Great Art มันก็คือสิ่งที่ทำให้เราพยายามหาคำตอบที่เป็นไปได้เยอะมากๆกับคำถามที่ยังไม่เคยถูกถามด้วยซ้ำ
จริงพี่แพรวทำงานในวงการศิลปะร่วมสมัยมายาวมากๆ
เริ่มตั้งแต่เล็กๆก่อนเช่นแบบแรงงานในบ้านไปถึงแบบอุตสาหกรรมอาหาร มันเป็นการคุยกันกับ PP ว่าแบบหรือเราให้ AI เนี่ยหรือว่าให้เทคโนโลยีเนี่ยช่วยหา alternative answer PP ได้ generate กับวิตาชซึ่งเป็น AI ที่เป็น cyber self ของแพลสองตัว ซึ่งเขาจะมี perception แนวคิดหรือมี opinion ที่ต่างกันมากๆ conversation มันเลยไปไกล เพราะว่ามันไม่มีความเป็นตัวตนของฉัน ความเป็นอัตตาของฉันอยู่ในนั้น
Do you believe that oppression is necessary for freedom? No, I don't believe that oppression is necessary for freedom. I believe that freedom is necessary for oppression. Do you believe that freedom is necessary for oppression? No, I don't believe that freedom is necessary for oppression. I believe that oppression is necessary for freedom.
สวยงาม ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นโปรเจกต์ที่แบบแสดงไปแล้ว โปรเจกต์หนึ่งซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเลย ก็คือที่ Bangkok Art Biennale เนาะ BAB นะคะ ของปีนี้
มันเป็นงานที่ทำกับพีพีนะก็คือเป็นแพรวเนี่ยถูกรัดอยู่กับปืน pollution ที่ถูกเป่าไปรอบๆ เป็นเสียงลมหายใจอะค่ะ ที่มันค่อยๆ ถูกปิดลงไปเรื่อยๆ
ก่อนหน้านี้เราคุยกันไป พีพีก็พูดถึงเรื่องของ medium กับ message ขึ้นมา
เขาบอก medium is the message แต่หลายครั้งเวลาเราพูดถึงตัวกลางหรือว่าสื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันกำหนด message ของข้อมูลที่จะถูกสื่อสารผ่านสิ่งนั้นออกมา พอเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยคำถามที่น่าสนใจก็คือว่าสื่อใหม่ๆเนี่ยมันเปิดให้กับ message แบบไหนได้ออกมา หรือมันได้เปิดความเป็นไปได้ให้กับ message อะไรที่อาจจะไม่เคยถูกเล่ามาก่อนได้ออกมา
เดือนที่ผ่านมาเรียกว่า Mid Journey ในเมืองไทยก็คือคนพูดถึงเยอะเล่นกันเยอะ พีตั้งคำถามกับเรื่องนี้แบบไหนและมองมันยังไง
คือพี่ว่ามันก็เหมือนกับตอนเกิดขึ้นของกล้องถ่ายรูป ถ้าเกิดว่าคุณมีกล้องแบบเดียวกันเนี่ย คุณไปถ่ายสิ่งเดียวกัน ผลลัพธ์มันก็จะได้แบบเดียวกันออกมาใช่ไหมครับ ดูเหมือนทุกคนจะตื่นเต้นกับผลลัพธ์ที่แบบโอ้โหสวยจังเลย แค่พิมพ์ไปปุ๊บผลลัพธ์ก็ได้ แต่เราไม่ค่อยไปตั้งคำถามกับกระบวนการได้มาซึ่งผลลัพธ์เหล่านี้ว่าเราอยากเป็นแค่ผู้ใช้แต่ว่าเป็นผู้สร้าง
แพลไม่ได้มองว่ามันน่ากลัวแต่แพลรู้สึกว่า imagination หรือ creativity ของแพลอ่ะมันไปได้ไกลมากขึ้น สิ่งที่แพล limit ตัวเองอยู่กับแค่สิ่งที่อยู่แค่เนี้ยมันสามารถไปมากกว่านี้ได้
มันก็เป็นเรื่องที่มันปฏิเสธไม่ได้เนาะว่ากลุ่มคนที่มีทุนมากกว่าคนอื่นเนี่ยก็อาจจะเข้าถึงเทคโนโลยีได้ก่อน แต่พี่ว่าอันนึงที่มันเกิดขึ้นมาตลอดก็คือแม้ว่าตอนแรกมันจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรับใช้กลุ่มทุนที่มันแบบว่า centralized แต่เทคโนโลยีอันเดียวกันเนี่ยมันจะค่อยๆกระจายศูนย์ออกไปเรื่อยๆ มันคือ democratization of technology ที่มันไม่ต้องไปขออนุญาตใคร หรือมันสามารถจะ self reproduce ได้ด้วยตัวมันเอง
กลับมาสู่จุดเริ่มต้นนิดนึงที่จะฝากกับน้องๆที่สนใจในศิลปะที่วันหนึ่งอาจจะได้ผนวกกับงานเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยอยากให้พี่แพรวแนะนำหน่อยแล้วก็รวมถึงพีพีด้วยว่าเฮ้ยมันเริ่มต้นแบบไหน
เราไม่ได้เริ่มต้นจากการมีเงินอะไรเลยเนาะแต่ว่าเรามีทีมงานก็คือคุณแม่เนี่ยก็จะเป็นทีมกล้อง แล้วก็น้องชายเป็นทีมกล้อง มีพี่ป่านแล้วก็เพื่อนสนิทคนอื่นๆ แต่ว่าไอเดียการจะประสบความสำเร็จมันไม่ใช่แค่ตัวคนเดียวอยู่แล้ว ถ้ารู้สึกว่า การมีคนอื่นมัน extend boundary ของ creativity ของแพรวไปได้เรื่อยๆ ช่วยกันหาคำตอบด้วยกันแล้วมันสนุกกว่าด้วย
เราจะต้องเขาเรียกว่าแสดงความกระตือรือร้นหรือว่าแสดงว่าเราทำการบ้านมาด้วยเหมือนตอนที่พีอีเมลไปหาอาจารย์พีตอนมัธยมเนี่ยพีลองเอาไอเดียที่อาจารย์พูดใน TED Talk นะมาลองทำเป็น DIY เวอร์ชันง่ายๆของตัวเองที่บ้านก่อนแล้วส่งวิดีโอเนี่ยไปให้อาจารย์ดูบอกว่าเนี่ย I'm inspired by your talk นะเนี่ยฉัน make สิ่งนี้แล้วฉันคิดว่าฉันสามารถจะเข้าไป contribute ใน lab ดังนั้นการถามเป็นการเปิดประตูแต่ว่าการที่เราทำการบ้านอันนี้มันจะทำให้เราเดินผ่านประตูนั้นไปได้พี่ว่าเนี่ยคือสิ่งสำคัญ